เป็นเรื่องแล้วครับ เมื่อยักษ์ใหญ่จัดการกองทุนที่คุมเงินทั้งโลกอย่าง BlackRock ที่มีสินทรัพย์ในมือกว่า 10 ล้านล้านเหรียญกำลังมีข่าวลือหนาหูว่า ซุ่มเงียบจะเข้ามาปฏิวัติโลกการเงินด้วย XRP ผ่านสิ่งที่เรียกว่า tokenization หรือการแปลงสินทรัพย์จริงให้เป็นโทเค็นดิจิทัล แถมยังได้รับการปูพรมแดงกับกฎหมายในอเมริกาอีกด้วย เรื่องนี้อาจจะทำให้ราคา XRP ที่หลายคนมองว่าน่าเบื่อ พุ่งทะยานแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังครับ ว่าเบื้องหลังเรื่องนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนเป็นพนักงานใหม่ของ Crypto Dog ขอทำหน้าที่แทนพี่เข้มวันนี้ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรง ที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตา และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกคริปโตเลยก็ว่าได้ นั่นก็คืออนาคตของ XRP ครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านในที่นี้อาจจะคุ้นเคยกับ Bitcoin ที่เปรียบเสมือนทองคำดิจิทัล เป็นสินทรัพย์เก็บมูลค่า หรือ Ethereum ที่เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ของโลก เป็นแพลตฟอร์มสำหรับ Smart Contract และ DApp ต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่พอพูดถึง XRP เนี่ย แหม ภาพจำของหลายคนคือเหรียญของธนาคารใช่ไหมครับ ดูน่าเบื่อ วิ่งช้า ราคาไม่ค่อยไปไหน ไม่ซิ่งเหมือนเหรียญมีม หรือเหรียญโปรเจกต์ DeFi อื่น ๆ นักลงทุนจำนวนมากเลยมองข้ามมันไปครับ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ทำเงินเร็วทันใจ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ คนก็ยิ่งมองหาอะไรที่มันหวือหวา แต่เชื่อไหมครับว่า ภายใต้ความนิ่ง ๆ ที่เหมือนคลื่นกระทบฝั่งเนี่ยแหละครับ มันอาจจะมีสึนามิลูกใหญ่กำลังก่อตัวอยู่เงียบๆ แล้วสึนามิลูกนี้มันไม่ได้มาจากแค่community เล็ก ๆ แต่มาจากผู้เล่นระดับสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยว่าทำไมผมถึงบอกว่า XRP อาจเป็นมวยรองที่กำลังจะพลิกกลับมาชนะน็อก มีปัจจัยสำคัญอยู่ 4-5 เรื่องที่เกี่ยวพันกันเหมือนโดมิโนเลยครับ 1 คือ การกลับมาสู่พื้นฐานที่แท้จริงของ XRP นั่นคือ use case and utility ครับ ต้องยอมรับว่า Ripple บริษัทที่อยู่เบื้องหลัง XRP เนี่ยเขา professional มากครับ เป้าหมายของเขาชัดเจนมาตลอด คือการสร้างโครงสร้างการเงินที่จริงจัง ไม่ใช่การปั่นกระแส เขาต้องการแก้ปัญหาการโอนเงินข้ามประเทศที่ทั้งช้า แพงและยุ่งยากในปัจจุบัน ให้มันรวดเร็ว เหมือนส่งอีเมล ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกวันนี้เราส่งเงินไปอเมริกา ไปยุโรปทีหนึ่งรอ 2-3 วันทำการ เสียค่าธรรมเนียมหลายทอด มันเหมือนเราใช้รถม้าในยุคที่คนอื่นเขาใช้รถไฟกันแล้ว XRP ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสะพาน เชื่อมสกุลเงินต่างๆ ทำให้การโอนเงินเสร็จสิ้นใน 3-5 วินาที ด้วยค่าธรรมเนียมที่ถูกมาก นี่คือประโยชน์ใช้สอยที่จับต้องได้จริงครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญที่ทำให้วงการสั่นสะเทือนครับ BlackRock กองทุนที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร AUM มากกว่า 10 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ มากกว่า GDP ของหลายประเทศรวมกันเสียอีก ตอนนี้มีข่าวลือหนาหูมากครับว่า BlackRock กำลังศึกษาการใช้ XRP Ledger หรือเครือข่ายของ XRP เพื่อทำ Asset Tokenization Tokenization คืออะไร มันคือการแปลงสินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริง เช่น หุ้น ตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ งานศิลปะ ให้กลายเป็นโทเค็นดิจิทัลที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ 24 ชั่วโมง 7 วันทั่วโลก โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องพรมแดน มันคือการปลดล็อกสภาพคล่องให้กับสินทรัพย์ทั่วโลกครับ ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับ ในบทวิเคราะห์เขาบอกว่าแค่ BlackRock เอาสินทรัพย์มาทำ tokenization แค่ 5%ของ AUM ทั้งหมด นั่นคือเงินประมาณ 580,000 ล้านดอลลาร์ แล้วถ้าเงินจำนวนนี้แม้เพียงแค่ส่วนหนึ่ง ถูกนำมาวิ่งอยู่บนเครือข่ายของ XRP คุณคิดว่าความต้องการเหรียญ XRP มันจะมหาศาลขนาดไหนล่ะครับ นี่คือที่มาของบทวิเคราะห์ที่คาดการณ์ว่าราคา XRP อาจจะพุ่งไปถึง 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ หรือ 13 ดอลลาร์ได้เลยทีเดียว มันเหมือนคุณมีโรงงานผลิตอิฐเล็ก ๆ แล้วจู่ๆผู้รับเหมารายใหญ่ที่สุดในโลก มาบอกว่าต่อไปนี้โครงการทั้งหมดของผมจะใช้อิฐจากโรงงานคุณเท่านั้น ราคาอิฐของคุณจะไปถึงไหนล่ะครับ แต่แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ผมต้องให้ข้อมูลรอบด้าน เรื่องนี้ก็มีประเด็นที่เราต้องระวังเช่นกันครับ อย่างแรกเลย สถาบันการเงินอื่น ๆ อาจจะสร้างบล็อกเชนของตัวเองขึ้นมาใช้ แทนที่จะมาใช้ XRP Ledger ก็ได้ 2 คือ ความผันผวนของราคาเหรียญ XRP เอง ก็ยังเป็นความเสี่ยงสำหรับธุรกรรมมูลค่าสูง ๆ ซึ่ง stablecoin อาจจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า และ 3 คือ เราก็เห็นตัวอย่างแล้วนะครับจาก Robinhood ที่เลือกไปใช้เทคโนโลยีบน Ethereum แทนที่จะเป็น XRP Ledger ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันในตลาดนี้มันสูงมากจริง ๆ ครับคำทำนายที่ว่า XRP จะไป 100 ดอลลาร์ หรือ 1,000 ดอลลาร์เนี่ย มันต้องอยู่บนสมมติฐานที่หลายชั้นที่ต้องเป็นจริงทั้งหมด ซึ่งเป็นไปได้ยากมากครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า โลกการเงินกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ทุกอย่างจะกลายเป็นโทเค็นหรือที่เรียกว่า tokenization of everything มันไม่ใช่แค่เรื่องของราคาเหรียญ XRP จะไปเท่าไหร่ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของโลก ที่จะทำให้สินทรัพย์ทุกอย่างมีสภาพคล่อง และซื้อขายได้ง่ายขึ้น XRP เป็นเพียงหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเกมนี้ครับ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีกับสถาบันการเงิน และการเตรียมพร้อมด้านกฎหมายที่ดูเหมือนจะนำหน้าคนอื่นอยู่ก้าวหนึ่ง มันคือการเดิมพันกับโครงสร้างพื้นฐานของโลกอนาคต ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรในเหรียญใดเหรียญหนึ่งครับ โดยสรุปนะครับ สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้คือปัจจัยที่อาจจะทำให้ XRP พุ่งทะยานได้ เริ่มจาก 1 คือ XRP มีประโยชน์ใช้สอยจริงในการเป็นสะพาน เชื่อมการโอนเงินข้ามประเทศที่รวดเร็วและราคาถูก 2. คือการที่สหรัฐผ่านกฎหมาย Genius Act ออกมาปูทางให้ Stablecoin ที่หนุนด้วยดอลลาร์อย่าง Real USD ของ Ripple สามารถเกิดขึ้นได้อย่างถูกกฎหมาย 3. คือการทำงานร่วมกันของ Real USD และ XRP ผ่านระบบ ODL จะยิ่งทำให้ระบบนิเวศของ Ripple น่าดึงดูดสำหรับธนาคารและสถาบันการเงิน และ 4. ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญ คือข่าวลือที่ยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock อาจนำสินทรัพย์มหาศาลมาทำ tokenization บนเครือข่ายของ XRP ซึ่งจะสร้างความต้องการเหรียญอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ยังมีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนสูง เป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องจับตาดูกันต่อไป และนักลงทุนควรจะลงทุนในจำนวนเงินที่ยอมเสียได้เท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้วครับ เครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run แล้วก็สุดท้ายขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ